ยังไม่มีใครมาเลย เช้าไปหรือเอามาแล้ว Good morning B อ่ามาแล้วสิบสี่คน โอพิงกี้ โอเค Good morning Good morning ทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย วันนี้อาจจะหน้าแบบ หน้าเพิ่งตื่นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็กำลังจะไป ออกกำลังกายนิดนึงนะคะ ก็ เป็นอีกวันหนึ่งโอ้ยช่วงหลังนี้ที่นาต้องบอกก่อนเลยที่นาไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาไลฟ์เพราะว่า ยุ่งมากๆยุ่งมากๆจริงๆ ทุกวันทุกวันนี้แบบ แทบไม่ได้อยู่บ้านเลยเหนื่อยมากนะคะ ก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้องดูแลตัวเอง การออกกำลังกาย ซึ่งช่วงหลังต้องยอมรับว่าที่นาประเด็น ติดภารกิจบางอย่าง อาจจะไม่ได้ออกกำลังมาก เพราะฉะนั้นพอมีเวลาปุ๊บเนี่ยต้องรีบไปออกเลย นะคะ จองไว้แล้ววันนี้ reformer พรุ่งนี้ต่อยมวยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็อย่างที่อย่างที่ทราบกันว่าที่ยุ่งยุ่งมากๆ เพราะตอนนี้ที่นากำลังจะ ทำ Product ของตัวเองอยู่นะคะ อยู่ในขั้นตอนในการที่จะออกแบบ packaging แล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างมาก แล้วทำเองแบบ คิดเองอะไรทุกอย่างเองหมดก็มีกับเอเนี่ยแหละนะแต่ว่าในในในรูปแบบของเรื่องดีไซน์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็ต้องเป็นคน brief ให้ทีมงานเขา ว่าเราต้องการแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย นะคะนะขอแป๊บหนึ่ง เป็นรถอย่างเยอะเวลานี้ นะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะ เร็วๆนี้ก็ถึงถึงยุ่งมากๆ เพราะติ๊นาจะต้องเคลียร์ให้เสร็จทุกอย่างก่อน เพื่อที่จะได้โฟกัสเรื่องของการซ้อมการออกกำลังกายนะคะ ก็จะพยายามทำให้ ทุกอย่างให้ให้ให้เสร็จเร็วที่สุด แล้วก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวให้พี่เอเขา follow up ต่อไปนะคะ ยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กับ ธุรกิจเล็กๆน้อยๆก็ไม่เล็กนะที่ทำเนี่ยหลายอย่างมากเลยอะ นะคะ ก็เดี๋ยวมี ก็เดี๋ยวคงจะมีเพจอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู แล้วจะบอกถ้าอัปเดตแล้วเดี๋ยวจะ ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ตายละ เดี๋ยวพี่ต้องฝึกแล้วเนี่ย เดี๋ยวละอีกเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวพี่อาจจะต้อง ต้องฝึกแล้วว่าต้องทำยังไง เป็นยังไงบ้างทุกคน มา เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ พี่ถึงบอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่แบบว่าทำให้เราได้เห็นว่า โควิดมันมีข้อดีมันมีข้อเสีย มันทำให้เราได้คิดได้ทำอะไรหลายๆอย่างมากนะคะ ในช่วงอย่างที่บอกว่าช่วงนั้นที่นาก็ที่นากับเอกก็คิดว่าเออ ว่างๆนี้เราควรจะทำอะไรสักอย่าง ก็มาลงตัวที่ตรงนี้แหละค่ะ เป็นอะไรนั้นก็อย่างที่บอกติดตามแล้วก็ ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ พี่ตินาไปไหนคะ ไปออกกำลังค่ะ <coughs> เช้าๆอย่างนี้ ช่วงนี้พี่ตื่นเช้ามาก เกือบทุกก็คือปกติก็ตื่นเช้าอยู่แล้วล่ะ นะแต่ว่าอย่างของเนี้ยอย่างเมื่อวานเนี้ยพี่ก็ ประชุมทั้งวันตั้งแต่เก้าเก้าโมงครึ่งสิบโมงจนถึง เนี่ยห้าโมงเย็นก็ เหนื่อยมาก เหนื่อยมากๆแต่ว่า ก็สนุกดีท้าทายเป็นอะไรที่เราได้เรียนเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ ใหม่เป็นอะไรเป็นเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งเป็นงานอีกงานหนึ่งที่เราได้มีเอ่อ ได้เห็นถึง ความยากมันไม่มีความง่ายเลยอ่ะ มันมีแต่ความยาก แล้วก็ดีเทลรายละเอียดในการทำงานใน ความคิดในมุมมองในหลายๆอย่างนะถึงบอกโอ้โหแบบทึ่งจริงคนที่เขาทำธุรกิจเนี่ยมันคือเขาต้องแบบ เนาะเราก็ เนี่ยแหละ เดี๋ยวนะทำไมรถเยอะจังเวลาเนี้ย คิดว่ามันจะโฟลว์แล้วนะเนี่ย เนี่ยวันนี้เดี๋ยวพี่ออกกำลังเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นพี่ก็ต้อง ไปเรื่องของ ไปคุยงานอีกงานหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยถึงบอกว่าช่วงนี้พี่ยุ่งมากพี่เลยไม่ได้ไลฟ์นะโทษที แต่ว่า <coughs> แอดมินช่วยดูด้วยละกันว่าถ้าสมมติว่ามี มี topic อะไรที่อยากจะคุยกันก็เดี๋ยวพี่จะไปคุยใน Clubhouse ได้ นะ แต่อาจจะต้องขอดูวันนิดนึงว่าช่วงนี้ยุ่งจริงๆเสียงสูงมาก เหนื่อยมาก เออ วันไหนที่ได้อยู่บ้านเนี่ยบอกว่าแบบดีใจมาก โอ้วันนี้ฉันได้อยู่บ้านไม่มีอะไรหรอกสงสารลูกรู้ป่ะ สงสารดีบ้ามากเลยดีบ้าพอเห็นพี่แต่งตัวทุกครั้งมันก็มองหน้าแล้วว่านี่ไปอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้แต่งตัวกำลังจะบอกเดี๋ยวไปแป๊บนึงแต่ก็กว่าจะกลับมาก็ ใช่ไหม นี่แหละออกกำลังเสร็จเดี๋ยวต้องไปดู เรื่องของ แพคเกจจิ้งอะไรหลายๆอย่างแล้วกลับมาที่บ้านสี่โมงพี่มีประชุมอีก เข้าใจพี่ใช่ไหมว่าทำไมพี่ถึงหายตัวเป็น พักใหญ่ๆแล้วเนี่ย <coughs> แต่ก็หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีแล้วก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ อย่างเมื่อวันที่หนึ่งเราก็มีโอกาสได้เจอกันได้ ถ่ายรูปร่วมกันก็ดีใจมากเพราะเราไม่ได้เจอกันนานพอสมควรแล้วก็ <coughs> เวลาเราเปิดดู ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นโอ๊ยตายแล้ว มีรูปเราเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยดีใจรูปหลายรูปสวยก็ขอจิกไปบ้างนะคะน้องบางคนพี่ก็จิกรูปไปบ้างนะอย่าลืมแท็กให้พี่ด้วยแล้วกัน แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกันนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอเลี้ยวซ้ายกัน อืม อีกแป๊บหนึ่งพี่ก็จะถึงแล้วนะเนี่ยวันนี้พี่มี โอ้โอเคอุ้ย อ๋อโอเคเร็ว พี่มีคลาสตอนเที่ยง พี่ก็เลยแต่แรกพี่กะว่าจริงๆกะจะไป cardio ก่อนแล้วก็อาจจะไป weight นิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยเข้าคลาส reformer น่าจะได้ก็เท่ากับวันนี้พี่จะได้ออกกำลังสองชั่วโมง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขอชิดซ้ายก่อน เอ๊ะทำไมมันรถเยอะจังเลยอ่ะเวลาเนี้ย อืมอืมอืม เมื่อเช้าตื่นมากินแต่น้ำปั่นนะเนี่ย พี่กิน shake smoothie ของพี่เนี่ย จะอยู่ไหมเนี่ยถึงเที่ยง กะว่าเที่ยงนี้ จะทานทูน่าแซนด์วิช อะไรที่มันเร็วๆที่มันเบาๆ grab and go อะไรอย่างเงี้ย นะต้อง diet แล้วนะ เวลาเร็วมากนี่เราครึ่งปีแล้วว่าคิดดูสิมันครึ่งปีแล้วพี่เหลือเวลาอีก พี่เหลือเวลาอีกหกเดือนอ่ะ ทันไหมเนี่ย ทันเนาะหกเดือนทันเนาะ อืม มา fit and firm ไปกับพี่ด้วยแล้วกัน เราจะได้วันงานเราจะได้แบบว่าแข็งแรง ดีไหม จะได้เต็มที่ นะ ก็คือตอนนี้ก็คือ ปลายปีนี้นะคะธันวานี้แน่นอนเราเจอกันนะ แน่นอนณตอนนี้นะแน่นอนคือเดือนธันวาเราเจอกันแน่นอนนะคะ ใครที่บอกว่าพี่โพสต์รูปพี่มาไลฟ์พี่มาอะไรแล้วหยอดกระปุกเก็บตังค์ก็ จัดเต็มเลยนะ ออกกำลังกายเยอะๆนะคะจ้า หลินสบายดีนะ แล้วก็เอ่อ ว่าจะถึงแล้วเหรอเร็วจัง ไม่ถึงสิบห้านาทีป่ะเนี่ย ถึงไหม ที่คุยกี่นาทีเนี่ย คิดถึงรักที่สุดอืม thank you ทานน้อยไปไหมครับ ก็น้อยจริงๆออกกำลังมันต้องตอนเช้า แต่ว่าตอนเช้าพี่ไม่ค่อยกินพี่ไม่ค่อยทานเยอะ อย่างเมื่อคืนเนี่ยพี่ทำเหมือนที่พี่กินบ่อยๆอ่ะก็คือมะเขือเทศก็คือเหมือนทำเป็นพวกบูชาต้านั่นแหละก็คือมะเขือเทศลูกก้อนลูกใหญ่ลูกหนึ่ง แล้วก็พี่จะมีเอ่อฟักทองที่พี่เอาไปอบ ประมาณซีกหนึ่ง แล้วก็พี่จะมีไข่ต้มลูกหนึ่งและพี่มีอะโวคาโดครึ่งลูก นั่นคือมื้อเย็นของพี่เมื่อคืน ส่วนเมื่อเช้าสมูทตี้ของพี่ก็จะมีเป็น kale มีแอปเปิ้ลมีสับปะรดมีสตรอเบอรี่ มีขิง เอ่อ แล้วพี่ก็ใส่เอ็ม Greek yogurt <coughs> แล้วก็มีโอเค almond milk นิดหนึ่ง นะ แล้วก็มีเอ่อ protein powder หนึ่งสกู๊ป ก็น่ามันก็น่าจะช่วยให้อยู่ได้นะจะถึง ถึงเที่ยงอะไรเงี้ย หวังว่า <coughs> สรุปมีที่จอดไหมเนี่ย เอ้ยอยู่แล้ว โอเค โอ้ ถึงแล้วอ่ะ ยังให้อีกห้านาที นี่มันสิบโมงห้าสิบห้า No เพลงนี้ชอบมากเลยมันร้อง โอ้โห นะ ทีหนึ่งอยู่ไหมจอดเอ้ย หนึ่ง นี่ กลัวล้อมากเลย ชนไหมละไม่ชนเนาะ ล้อตรง ถอยตรง โอเคจอดรถแล้ว เราจะมานั่งคุยกันเหลืออีกเวลาอีกสักห้านาทีแล้วกันจะได้อ่านด้วย คิดว่ามันจะตัดให้พี่เองโดยอัตโนมัติ เนี่ยนะ คิดถึงพี่ตินา หน้าอิ่ม สวยกว่าหน้าตอบ อืมใช่หน้าตอบเดี๋ยวดูโง่เฮงไม่ดีนะคะ หน้าอิ่มแต่ว่านี่ทำไมอยากคุณทักว่าพี่หน้าเล็กเนี่ยแต่และทุกวันนี้ยังฟังเพลงพี่ตลอดเลย พี่อมตะเอ่อ พี่ ตลอดเลยพี่อมตะเพราะมากฟังได้ตลอดจริงๆขอบคุณมากนะคะ คิดถึงจังค่ะแหมเราเพิ่งเจอกันเมื่อวันที่ถึงไม่ใช่เหรอจ๊ะเหมย ถ่ายรูปเยอะๆนะ Have a nice day อ่าวิไล เอ่อ miss you ค่ะ Can't wait to see you ค่ะ <coughs> คิดถึงคิดถึงพี่อีกแล้ว แหม สบายดีค่ะ รอสนับสนุนในสิ่งที่พี่ทำนะคะ ขอบคุณมากนะจ๊ะเหรน เท่าแก่เนี้ย ตอนนี้แอบ จานดูไลฟ์พี่ตินอ่าตายแล้วเหรอ โดนจับได้แล้วถ้าโดนจับได้ทำยังไงเนี่ยโดนหักคะแนนมะ พี่หน้าไหนก็สวย หน้ามุยหน้ามุยได้ไหม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวยพันปี สวัสดีค่ะดีใจที่ได้ถ่ายรูปกับพี่ เหมือนกันค่ะ จะพยายามออกให้ถ่ายเยอะๆนะ หน้าใสจัง หาวันยังไม่หาวันไป อื้อมือเย็นมากเลยยังพอได้ เช็คแค่นะคะค่ะอ่าอันนี้อันนี้อันเก่าละทำไมมัน น่าใสจังน่าใสจังนะ หน้ามุ้ยก็น่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ ถ้าทางจุดนี้สัญญาณจะไม่ค่อยดี เพราะว่ามันเหมือน ขาดขาดหายหายยังไงเนี่ย โอเค เดี๋ยวพี่ไปแล้วดีกว่า จะได้มีเวลาเต็มตัวนะ ยังไงก็แวะมา บอกว่าคิดถึงแล้วก็ช่วงนี้พี่ยุ่งมากนะ และอย่าลืมติดตามนะคะ ก็ เอ่อคิดว่า เร็วๆนี้น่าจะมีอะไรออกมาให้ให้เห็นกันนะคะ ว่าติ๊นากำลังทำอะไรอยู่ คิดถึงคอนเสิร์ตปลายปีนี้ค่ะ คิดถึงคอนเสิร์ตอยากฟังเพลงสดๆ โอ้ too early นะ งานรัชดาลัยเป็นยังไงบ้างคะ รอติดตามนะคะ รอเลยค่ะ <coughs> โอเค <coughs> ก็เอาเป็นว่าวันนี้เป็นวัน พุธใช่ไหมวันนี้วันพุธหรือเปล่า เวลาพี่ตั้งเวลานี้ให้ออกจากบ้านเพราะว่ามีคลาสตอนเที่ยง แต่วันนี้ออกมาก่อนก็มาถึงก่อนหนึ่งชั่วโมง ก็เดี๋ยวจะได้รีบวิ่งขึ้นไป อะไรนิดหนึ่งก่อนนะคะแล้วไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสที่จะมาอัปเดตอีกนะ แล้วก็แอดมินฝากดูด้วยละกันว่าอยากให้พี่มาคุยเรื่องอะไรใน Clubhouse หรือว่า อะไรอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่จะได้ ดูเรื่องวันเรื่องเวลาอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีโอกาสก็จะมาไลฟ์ ให้เห็นหน้ากันอีกนะคะ อาจจะเห็นหน้าแบบ แต่งหน้าเต็มเต็มบ้าง หรือว่าอาจจะแบบว่าหน้าแบบโล้นๆหน้าแบบว่านุดนู นูดมากๆอะไรอย่างเงี้ย หน้าแบบธรรมชาติมากๆเพิ่งตื่นอะไรเงี้ย อันนี้แต่นี้ก็แบบ โหจริงนะเนี่ย โอเค นะคะ แล้วไงไว้มาคุยกันใหม่แล้วกันไปก่อนแล้วกัน Bye bye have a good day see you Bye bye.